รู้ไหมครับว่ากล่องนมกล่องเครื่องดื่มกล่อง UHT แบบนี้ที่คุณทิ้งกันทุกวันเนี่ย มันสามารถกลายไปเป็น อิฐบล็อกที่ใช้ในการก่อสร้างได้ กล่อง UHT แบบนี้ยังเป็นอะไรได้อีกมากมายแค่คุณทิ้งให้ถูกวิธี
เราสามารถมาหลอมกลับไปใช้ใหม่ได้
โต๊ะนักเรียนนี่ผมชอบมากเลยนะ ปั่นอยู่อย่างนี้ประมาณ 25-30 นาทีนะครับออกมาสดๆร้อนๆเลยนี่คือเราได้เยื่อกระดาษออกมาแล้วดูคลิปนี้แล้วคุณจะเปลี่ยนความคิดก่อนที่จะทิ้งกล่อง UHT แบบนี้นี่คือกล้องกรีนกรีนกับตอนกล่อง UHT เป็นอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดครับ วันนี้ก้องกรีนกรีนครับพาเพื่อนๆมาที่บริษัท Eco Friendly ไทยนะครับเพื่อที่จะมาดูว่ากล่อง UHT แบบนี้เนี่ยเขารีไซเคิลอย่างไรแล้วก็สามารถทำไปเป็นอะไรได้บ้างนะครับผมคนที่พาผมมาที่นี่นะครับก็คือนี่ครับบริษัท Tetra Pak ซึ่งเราจะเคยเห็นโลโก้แบบนี้อยู่บนกล่องเครื่องดื่มต่างๆนะครับ Tetra Pak ก็คือบริษัทที่รับทำบรรจุภัณฑ์อาหารนะครับอย่างเช่นกล่อง UHT แบบนี้ที่เขาใช้กันทั่วโลกเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามี partner ในการรีไซเคิลรายใหม่ก็คือที่นี่ครับ Eco Friendly ไทยเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมาดูว่ากล่อง UHT เนี่ยสามารถรีไซเคิลได้อย่างไรครับ เยอะเลย ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกับเจ้ากล่อง UHT กันก่อนนะครับอยากจะถามพี่ปั้มนะครับจาก Tetra Pak ว่ากล่อง
ครับ
UHT เนี่ยเขาประกอบไปด้วยวัสดุอะไรบ้างครับ
ที่เราเห็นกล่องเรียบๆง่ายๆอย่างนี้นะครับจริงๆประกอบด้วยวัสดุทั้งหมด6ชั้นนะครับ
ครับ โอ้กล่องนี้มี6ชั้นเลยฮะ
มี6ชั้นเลยครับ เพราะว่าประโยชน์ของแต่ละชั้นเนี่ยในการปกป้องสินค้าที่อยู่ข้างในนะครับแต่โดยรวมแล้วครับวัสดุที่เราใช้ในกล่องเครื่องดื่มมีทั้งหมด3ชนิดนะครับโดยสรุป
ครับผม
เป็นพลาสติกชนิด PE
ครับ
เป็นตัวกระดาษนะครับหรือมาจากไฟเบอร์จากธรรมชาตินะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นในส่วนของอลูมิเนียมครับที่เป็นชั้นปกป้องครับ
ครับ โอ้ครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณสมยศนะครับเป็นเจ้าของโรงงานรีไซเคิล Eco Friendly ไทยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ากล่อง UHT เนี่ยที่เขาบอกว่ารีไซเคิลได้เนี่ยสามารถรีไซเคิลออกมาเป็นอะไรได้บ้างนะครับ
ที่เรา ได้มาก็คือเป็นเยื่อกระดาษตัวแบบนี้มา
ครับผม
แล้วที่เราทำออกมาส่งขายให้กับทาง ลูกค้าตอนนี้ปัจจุบันก็คือมี
ครับ
พวกกลุ่มไฟเบอร์ซีเมนต์เนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยกระเบื้องเนี่ยหรือแผ่นเรียบต่างๆเนี่ยเขาจะใช้ตัวปูนทรายแล้วก็แร่ใยหินซึ่งแร่ใยหินเนี่ยมันเป็นสารก่อมะเร็งเขาก็เลย นำวัสดุตัวอื่นเทียบเท่ามาแทน
ครับ อ๋อเรียกว่าเอาเยื่อกระดาษที่ได้จากการรีไซเคิลเนี่ยมาเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งในการทำไฟเบอร์ซีเมนต์
ครับ ใช่ครับ
คือเรียกง่ายๆคล้ายๆไม้เทียมอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เนาะทำได้สีต่างๆมากมายเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้สำคัญคือปลอดภัยและก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วย
ครับ
ต่อมาก็คืออีกหนึ่งอย่างวัสดุอีกหนึ่งอย่างนะครับ
ครับ
คืออะไรครับผม
คืออันนี้ที่เหลือจากการคัดแยกเยื่อไปแล้วก็เหลือเป็นอลูมิเนียมฟอยล์กับ PE
อลูมิเนียมฟอยล์
อยู่ใน มันจะอยู่ปนอยู่ในนี้เราก็ไปผ่านกระบวนการในการที่หลอมออกมาให้เป็นผลิตภัณฑ์
อ๋อ ครับผม
ก็จะมีอันนี้คือจากกล่องเครื่องดื่มก็จะมีสีเป็นแบบนี้
ครับผม นี่นะฮะ
เป็นบล็อก eco
วัสดุมาจากกล่อง UHT นะครับ Eco Block ใช้ทำอะไรได้บ้างครับเนี่ย
อันนี้เรามีลูกค้าที่จะไปทำปูพื้น
ครับ
ข้อดีของมันคืออายุการใช้งานเยอะใช่ไหม
ครับ
ข้อ2คือ มันมีความยืดหยุ่นและมีความแข็งแกร่ง
อืม
มันถ้าเป็นอิฐธรรมดา
ครับ
บล็อกเนี่ยเราโยน
ก็แตก
หักแต่อันนี้โยนไม่หัก
จริงเหรอครับ
ไม่แตกลองดูได้ครับ
ทดสอบได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้ยจริงเหรอฮะผมไม่ว่า
โยนได้เลยฮะ
เนี่ยเดี๋ยวลองดู ถ้าแตกห้ามว่ากันนะครับ
ได้ครับลองได้เลยครับ
<laughs> 1 2 3
เห็นไหมมันมีคุณสมบัติที่
เออ
มีความแข็งแรงอยู่แล้วดังนั้น
ครับ
มันสามารถใช้ซ้ำได้มาหลอมมาจับมาใช้ใหม่ได้
อันนั้นด้วยป่ะครับหลังคาด้วยป่ะครับ
ครับผมก็มีทางบริษัทพันธมิตรร่วมเอาไปผลิตเป็นหลังคา
ครับ จะช่วยในเรื่องอะไรครับ
เป็นฉนวนประเภทหนึ่งกันความร้อน
กันความร้อนได้
แล้วก็น้ำหนักเบาทนทานอยู่ได้นาน
ครับ ครับโต๊ะนักเรียนนี่ผมชอบมากเลยนะโอ้เรียกว่าจากกล่องเครื่องดื่มนะครับกล่อง UHT เนี่ยสามารถมารีไซเคิลเป็นอะไรได้หลายอย่างมากมายเลยนะครับน่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราไปดูครับว่าก่อนที่จะรีไซเคิลออกมาเป็นสิ่งต่างๆอย่างนี้เนี่ยนะครับมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ กล่อง UHT นะครับที่ถูกส่งมาที่โรงงานนี้นะครับอย่างที่นี่เนี่ยเขาก็รับได้ประมาณวันละ 25-30 ตันนะครับก็จะถูกนำมาลำเลียงด้วยสายพานนะครับขึ้นไปเข้าเครื่องนะครับซึ่งเครื่องนี้จะทำหน้าที่ในการย่อยเอาฟอยล์อลูมิเนียมออกจากเยื่อก่อนนะครับ เขาจะปั่นอยู่อย่างนี้เลยใช่ไหมครับพี่
ประมาณ 25-30 นาที
ปั่นอยู่ประมาณ 25-30 นาทีนะครับจากกล่องแบบนี้ที่เราเห็นนะครับตอนก็จะกลายเป็นแยกชิ้นส่วนออกมาเป็นเยื่อแบบนี้เลย อันนี้เป็นส่วนประกอบสำคัญส่วนแรกนะครับที่ได้จากการแยกส่วนประกอบของกล่อง UHT ออกมานะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนของอลูมิเนียมฟอยล์บวกกับพลาสติกนะครับ ในส่วนที่เป็นเยื่อกระดาษนะครับก็จะมีการผ่านการคัดแยกหลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับอย่างอันนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีการแยกส่วนที่เป็น พลาสติก ชิ้นเล็กๆนะครับที่ติดมากับเยื่อกระดาษเนี่ย แยกออกมาก่อนเพื่อให้ได้เยื่อกระดาษที่บริสุทธิ์ที่สุดนะครับ ตรงนี้นะครับได้เยื่อกระดาษบริสุทธิ์ออกมาแล้วหลังจากที่ผ่านการคัดแยกมาหลายขั้นตอนเลยนะครับเดี๋ยวผ่านการแยกน้ำอีกทีนะครับแล้วเราก็จะได้เยื่อกระดาษออกมาแล้วครับ มาแล้ว ร้อนๆเลยครับออกมาสดๆร้อนๆเลยนี่คือขั้นตอนสุดท้ายของการแยกส่วนประกอบนะครับหลังจากที่ผ่านขั้นตอนต่างๆเนี่ยตอนนี้เราได้เยื่อกระดาษออกมาแล้วเป็นเยื่อกระดาษที่ไม่มีฟอยล์อลูมิเนียมไม่มีพลาสติกเจือปนนะครับก็เป็นเยื่อกระดาษแบบนี้เลยพร้อมที่จะถูกส่งไปรีไซเคิลนะก็อาจจะเอาไปหมุนเวียนไปทำเป็นกล่องกระดาษรีไซเคิลบ้างนะครับหรือว่ากระดาษทิชชู่นะครับเนี่ยเยื่อกระดาษพร้อมไปเกิดใหม่แล้วครับ วันนี้ครับได้เห็นการรีไซเคิลของกล่อง UHT แล้วนะครับแล้วก็แบบว่าน่าทึ่งมากเลยที่ออกมาเป็นอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ
ครับ
อยากจะถามพี่ปั้มว่าการที่เราเก็บกล่อง UHT เหล่านี้มารีไซเคิลเนี่ยครับ มันช่วยโลกได้ยังไงบ้างครับ
โหมีหลายเรื่องเลยนะครับเริ่มต้นจากการที่เราใช้วัตถุดิบ ที่เกิดจากการใช้ซ้ำ นะครับอันนั้นเนี่ยลดแน่นอนครับในเรื่องการ ใช้วัสดุใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเศษอลูมิเนียมเองหรือว่าตัวพลาสติก PE อันที่2เลยครับเรื่องผลกระทบในเรื่องภูมิอากาศ เพราะว่าการที่เรารีไซเคิลครับมันลดการใช้พลังงานในการผลิตวัตถุดิบใหม่ด้วย
ครับ
จะมีส่วนในการลดแก๊สเรือนกระจกที่ปล่อยออกไปนะครับสู่ชั้นบรรยากาศบ้านเราครับ
ครับผมอะไรก็ตามที่เก็บกลับมารีไซเคิลมาหมุนเวียนเนี่ยมันก็จะช่วยโลกช่วยประหยัดทรัพยากรได้เยอะด้วย
ใช่ครับ มันใช้ มูลค่าที่เราไปขุดไปเจาะเขาขึ้นมาครับ
ครับ
กับการที่เรามาใช้งานครั้งเดียวครับมันคุณค่าทางเชิงพาณิชย์มันจะสูญหายไปเมื่อเราเอาไปทำลาย
โอ้ครับ
พอเอาวัสดุกลับมาใช้ใหม่ได้ครับ
ครับ
คุณค่าทางเชิงพาณิชย์มันสามารถใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ครับ
ครับผมแค่เปลี่ยนวิธีทิ้งแค่นั้นเองเนาะจากเดิมที่เคยทิ้งรวมไปกับขยะอื่นๆเนี่ยแค่เราหาที่ส่งให้เขาให้ถูกต้องเงี้ยก็สามารถช่วยโลกได้เนาะถ้างั้นอยากทราบเลยครับถามแทนคนดูที่อยู่ตอนนี้เลยครับว่าถ้าเขาอยากจะส่งกล่อง UHT มาเข้าสู่การรีไซเคิลแบบเนี้ย ควรจะส่งไปที่ไหนฮะ
เรามีทั้งหมดหลายโครงการนะครับ
ครับ
เริ่มต้นจากว่าถ้าอยู่ในโรงเรียนเองเราเข้าร่วมกับโครงการต้นกล้าไร้ถังสามารถส่งกลับหรือเข้าร่วมโครงการต้นกล้าไร้ถังได้นะครับ
ครับ
อันที่2คือที่ Big C Super Center นะครับซึ่งเรามีโครงการหลังคาเขียว
ครับ
นะครับซึ่งผู้บริโภคทุกคนสามารถไปที่
ครับ
Big C แล้วนำกล่องเครื่องดื่มที่ใช้แล้วไปหย่อนที่
ครับ
Big C ได้นะครับ
ครับผม
หรือถ้าอยู่ในชุมชนเรามีโครงการที่เรียกว่ากล่อง UHT Recycle ได้
ครับ
นะครับในชุมชนที่เข้าร่วมโครงการกับเราจะมีจุดเก็บ
อ๋อ
ครับที่ส่วนใหญ่จะเป็นที่เทศบาลหรือว่าที่อบต.นะครับ
ครับ ครับ
ก็จะทำการเก็บกล่องเครื่องดื่มเพื่อกลับเข้าระบบได้
มีทั้งโรงเรียนชุมชนนะครับห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตก็ค่อนข้างครอบคลุมแล้วนะครับถ้าเป็นแบบว่าพื้นที่ตามเขตต่างๆเนี่ยช่วยในการเป็นที่จุดรวมกล่อง
ครับ
UHT เนี่ยก็สามารถทำให้กล่อง UHT เหล่านี้ไม่ถูกทิ้งโดยศูนย์เปล่านะครับสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้นะครับรีไซเคิลเป็นประโยชน์ได้อีกมากมายเลยอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับและที่สำคัญได้ช่วยโลกด้วยนะครับขอบคุณพี่ปั้มมากๆเลยครับวันนี้ครับ
ครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้สนุกมากครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆทำให้เราได้เห็นว่า กล่อง UHT แบบนี้ถ้าเราทิ้งให้ถูกวิธีส่งไปให้ถูกที่นะครับ สามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายนะครับมาเป็นวัสดุก่อสร้างมาเป็นข้าวของเครื่องใช้ของแต่งบ้านมาอยู่ในบ้านเรามาเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับคุณภาพดีๆแข็งแรงแข็งแรงแบบนี้อยู่ในโรงเรียนของน้องๆถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมช่วยกันแชร์ส่งต่อไปให้หลายๆคนรู้นะครับเขาจะได้ทิ้งกล่อง UHT ได้ถูกวิธีนะครับและก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปดีๆวิธีรักโลกแบบนี้อย่าลืมกดติดตามที่ช่องก้องกรีนกรีนมาด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ เย้